สิ่งที่ผมอยากจะพูดมากๆเลย ที่มันอยู่ในหัวใจผมอะ ให้พวกเราทุกคนนะหันหน้าไปมองเพื่อนตัวเองซินั่งข้างๆกันหันหน้ามองเพื่อนนะ พอหันหน้ามองเพื่อนเสร็จปั๊บสำหรับคนที่ใส่เสื้ออสมมานะ เมื่อหันหน้ามองเพื่อนปั๊บให้ก้มลงมองดูโลโก้หน้าอกซิ มันเป็นรูปอะไร ผมไปอบรมอสมหลายที่นะครับตอบมาเจ็บแสบมากเลย น้ำเต้าปูปาก หมดเลยทำงานมา40 ปีสอบตก โอ้โห ใส่ไม้หน่อยใส่ไม้ใส่ไม้ มาพูดใส่ไม้หน่อย สอนทองขาวทองไม่มีไหม
ค่ะท่าน ค่ะลูกชาวนาค่ะ
เชิญลูกชาวนาขอบคุณครับขอบคุณปรบมือเพื่อนหน่อย
ลูกชาวนา
ยังไม่ถูก 100% อยากรู้ไหมเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟัง แค่โลโก้นี้ผมพูดเป็นชั่วโมงได้เลยนะ ผมเจ็บปวดมากเลยผมเป็นอาจารย์อสมเป็นศูนย์อะไรอบรมสอน CPR สอน smart อสมสอนอะไรก็ตามนะ หน้าอกเสื้อเราอะโลโก้เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรฉันก็เดินหล่อไปทั่วตลาดนะ ดีชาวบ้านก็ไปถามอสมอสมรูปอะไรอะเนี่ย
อาจารย์คะ
ชัดแล้ว
อาจารย์คะขออนุญาตตอบใหม่ได้ไหมคะ
เอาได้เลย
ค่ะเป็นลูกอสมที่รายล้อมชุมชนช่วยเหลือชุมชนใช่ไหมคะ
ยังไม่ใช่อีกเนี่ยอยากรู้ไหม แกจะได้ไม่ได้อายชาวบ้านเขา ได้เนาะเนาะดูดีนะครับ แกดูดีนะสีแดงนี่ มันตรงสีแดงเห็นไหมมันเป็นรูปคนหนึ่งคนเห็นป่ะนะครับ อันนี้ด้านข้างๆเหมือนปากอะไรอีแรงเนี่ย มันเป็นผมผู้หญิง อันนี้มันเป็นหมวก อันนี้มันเป็นคน9คนจับมือกันแล้วมาแตะ เหล่านี้เห็นไหม นี่เขาเรียกว่าสัญลักษณ์การสาธารณสุขมูลฐาน นะสัญลักษณ์การสาธารณสุขมูลฐานที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2520-21 นะครับ ตรงนี้มีความหมายครับสีด้วยนะ สีด้วยเอาสีก่อนก็ได้สีแดงหมายถึงชาติหมายถึงการสาธารณสุขมูลฐานหมายถึงเลือดจะต้องหล่อเลี้ยงให้การทำงานสามารถทำงานได้นะครับ การสาธารณสุขมูลฐานก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการดูแลสุขภาพของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน สีน้ำเงิน หมายถึงพระมหากษัตริย์ที่มีความหมายลึกซึ้งมากมีความยิ่งใหญ่กว้างไกลหนักแน่นและมั่นคง เห็นไหมนะสีน้ำเงินนะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวเรื่องสีจะมีอีกสีนึงเดี๋ยวผมจะพูดตอนสุดท้ายอีกสีนึงนะ รูปคน รูปคนตรงกลางหมายถึงว่าเราจะดูแลบุคคล คนที่ว่าเป็นผมผู้หญิงนี่ผู้หญิงเป็นใหญ่ในไหน ครอบครัว เราจะดูทั้งบุคคลดูทั้งครอบครัว คนใส่หมวกหมายถึงคนมีตำแหน่ง ในชุมชน เพราะฉะนั้นเราต้องดูบุคคลครอบครัวและก็ชุมชนนะครับทั้ง3คนเห็นไหมมีคนครอบครัวและชุมชนเคยเห็นมือมันไหมมือมันจับกัน นี่มือนะเนี่ยไม่ใช่น้ำเต้าปูปลานะ มือมันจับกันคือทั้งบุคคลครอบครัวชุมชนต้องประสานงานกัน ทะเลาะกันไม่ได้เห็นป่ะนะครับเห็นคน9คนจับมือกันไหม นี่คน9คนนะ คน9คนจับมือกันไม่ใช่คน แต่เป็นองค์กร การรวมกลุ่ม4อย่างดังต่อไปนี้คือ 1. ภาคราชการ 2. ภาคเอกชน 3. ภาคจิตอาสาอย่างพวกเราเนี่ยนะ แล้วก็4คือภาคธุรกิจภาคจิตอาสาอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราเป็นอสม.เราต้องสามารถประสานสอดคล้องร่วมด้วยช่วยกัน จะทะเลาะกับใครไม่ได้เลยนะวกกลับมาเรื่องสุดท้ายคือเรื่องสีครับ เรื่องสี สีที่3ที่ผมอยากจะบอกพวกเราจริงๆคือสีที่พวกเราใส่กันนี่แหละครับนั่นก็คือสีเทาอมฟ้า เห็นไหมครับมันมีสีแดงกับสีน้ำเงินไปแล้วเนาะ และสีสำคัญอีกสีนึงคือสีเทาอมฟ้าหรือสีเทานั่นเอง มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับสีเทาอมฟ้าแล้วมันสำคัญยังไงเป็นที่กลายเป็นสีอสม.ดูในระเบียบอสม.เขาเขียนไว้เลยนะว่าอสม.เนี่ยมีชุดประจำสีคนนี้ถูกต้องเลยนะครับบางคนสีเทาอ่อนไปก็ไม่ถูกเท่าไหร่สีเทาอมฟ้าหรือสีเทา ถ้าใครนึกไม่ออกบอกไม่ถูกไปดูเด็กป .4 เรียนระบายสีกัน สีเทาอมฟ้ามันเกิดจากเอาทุกสีมารวมกัน7สีอ่ะวนๆๆปั๊บมันจะกลายเป็นสีเทาอมฟ้าเลยมันหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าคุณจะแยกเป็นสีเหลืองสีแดงสีเขียวสีฟ้ามันทะเลาะกันไม่ได้อสม.ต้องเป็นกาวใจในชุมชน เป็นกาวใจในชุมชนทุกสีมันรวมอยู่ในสีเทาอมฟ้าแล้ว เราจะแบ่งแยกกันไม่ได้แม้คนนั้นมันจะเป็นเอดผู้พิการเป็นผู้นำชุมชนเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นยาจกเข็นใจเป็นคนพิการเป็นคนด้อยค่าชาวบ้านเขาว่ามันเป็นเชื้อนู่นเชื้อนี่อสม.ต้องรักทุกคน ถ้ามันอยู่ใน 8-15 หลังคาเรือนที่เราดูแลอยู่เห็นไหมครับดังนั้น คุณค่าของอสม.มันบังเกิดตรงนี้ถ้าเราตีโจทย์สัญลักษณ์ตรงนี้ออกนะ เรา จะรับการยกย่องระดับโลก ว่าประเทศไทยเนี่ยมีระบบการดูแลสุขภาพที่ยอดเยี่ยมที่ชาวบ้านสามารถลุกขึ้นมาดูแลตัวเองได้ด้วยหัวใจของโลโก้นี้ วิชาที่ผมยังอยากจะพูดเป็นวันๆเลยนะจริงๆมันมีอีกเยอะมากเลยผมพูดไม่หมดแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดตรงนี้ผมขอพูดแค่นี้ก่อนเข้าใจหรือยัง ว่าที่ผมอธิบายทั้งหมดนี้มันคือ น้ำเต้าปูปลา หมดเลยอะ หนองบัวลำพูนะสร้างศรัทธาให้ผมหน่อยนะไปที่ไหนเรายืดอกพูดให้เต็มที่เลยมันหมายความว่านึกอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูกนึกถึงสีสักสีนึงก็พูดได้นึกถึงคนสักคนนึงนึกถึงการจับมือสักหน่อยนึงได้พูดแล้วมันเกิดความภาคภูมิใจไงรู้ป่ะมันภาคภูมิใจมันโอ้โหฉันมีคุณค่าขนาดนี้เชียวเหรออย่างเงี้ยเป็นประโยชน์อยู่นะ อาจจะมีอารมณ์หน่อยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าอารมณ์เพราะไม่ดีนะแต่ มันเป็นสิทธิ์ เสีย นึกไม่ออกนะ ผมไม่อยากจะกระซิบดังๆกันเลยให้ไปเปิดในนี้ดูความหมายของโลโก้อสม.นะมันมีในเล่มด้วยผมถือมาด้วยความถือมาด้วยซ้ำนั่นน่ะในระเบียบอสม.น่ะมันเขียนไว้อยู่แต่เราไม่เคยรู้เพราะว่าเรามา40 ปีเราคิดว่าวิชานี้รู้กันแล้วไม่ต้องบอกกันหรอก แต่เขาถามเขาจริงรู้ไหม เห็นไหมฮะมันก็ไม่ค่อยรู้นะถ้าผมไม่พูดไม่ย้ำตรงนี้เราก็ไม่เห็นคุณค่าเราก็เห็นแต่ว่าก็ใส่ก็เดินไปสิเมื่อไหร่ แล้วมีอีกทีนะบางคนเรื่องบริจาคเสื้อเนาะเสื้อเก่าๆของเราเนาะไปบริจาคเสื้อนะดูดีๆว่าบริจาคเสื้อให้ใคร ไปบริจาคให้พวกเล่นการพนันบริจาคเล่นพวกกินเหล้าเมายามันใส่เสื้ออสมไป มันจะ โอ้โห ลำบากนะ ดูดีๆเด้อ อย่างน้อยมันเห็นคุณค่าของมันหน่อยนึงนะเดี๋ยวผมก็แก่เดี๋ยวผมก็ตายไปแล้วพวกเราเหมือนกันนะเราส่งต่อสู่ลูกสู่หลานเนาะ ต้องกราบขออภัยจริงๆด้วยสัจจริงๆนะด็อกเตอร์นะด็อกเตอร์กราบพวกเราทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วนี่ผมไม่ได้จะมาพูดว่าให้เราเสียใจเสียกำลังใจอะไรเลยนะผมนับถืออสมจริงๆอสมเป็นอาจารย์ผมเป็นพ่อเป็นแม่แล้วก็เป็นครูคนแรกของผมในเรื่องของงานสาธารณสุขของฐานนะครับผมศรัทธาที่สะท้อนให้พวกเราเห็นว่ามันมีคุณค่าแฝงอยู่นะยังไงเราเรียนวิชาการไปวิชากินวิชาคุณค่าก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับนะอันไหนที่ผมพูดไปแล้วกระทบจิตใจก็กราบขอประทานอภัยอีกทีนะครับแต่อยากให้พวกเราสร้างชื่อสร้างคุณค่าอสมอยู่ได้ด้วยคุณค่าไม่ใช่ราคา600 บาท 1,000 บาทหรือหมื่นล้านบาทอสมอยู่ได้ด้วยคุณค่าคุณค่าอสมไม่ใช่เกิดจากว่าตาแป๊ะ หมอแป๊ะดรแป๊ะมันมาพูดว่าอสมมีคุณค่าไม่ใช่แต่คุณค่าเกิดจากเราได้ทำคุณงามความดีทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านแต่ละแวก85หลังคาเรือนของเราเนี่ยถ้าเราทำช่วยเหลือเขาปั๊บนะคุณค่ามันจะเกิดขึ้นคุณค่ามันเกิดจากการกระทำคุณค่าไม่ใช่เกิดจากใครมายกย่องเชิดชูแต่คุณค่ามันเกิดจากเราได้ทำความคุณงามความดีเหล่านั้นในคนที่เราได้ดูแลสังเกตเห็นไหมครับถ้าหากว่ามีคนตกทุกข์ได้ยากมาแล้วมีคนไปดูแลเขาจะได้รับการยกย่องเชิดชูนะครับไม่ใช่ว่าเกิดจากคนอื่นมายกย่องไม่ใช่เกิดจากใบประกาศและไม่ใช่เกิดจากเงินค่าป่วยการจะเป็นกี่ล้านกี่ล้านยังไงก็ซื้อคุณค่าของความเป็นอสมไม่ได้นะครับสุดท้ายนี้ต้องกราบขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับหวังว่าคงจะตื่นแล้วก็มีความรู้อะไรบ้างนะครับแล้วก็หายเหนื่อยจากที่อบรมมา2-3 วันเนาะอันไหนที่พูดผิดไปขอประทานอภัยด้วยขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ